อ่ะก็สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยเนาะแต่วันในคลิปวิดีโอของวันนี้เราก็จะมาสอนคุณผู้ชมทำการเพิ่มยอดแชร์ในตัวโพสต์ของ Facebook ตัวเองกันสำหรับใครที่อาจจะโพสต์อะไรกันไปแล้วไม่ค่อยมียอดแชร์หรือว่ายอดแชร์ไม่มีเลยอยากจะเปิดการมองเห็นหรือว่าเพิ่มยอดแชร์ให้มันดูน่าสนใจหรือเพิ่มความน่าเชื่อถือให้มากขึ้น ลองดูแล้วทำตามกันได้ไปเว็บง่ายกันได้เนาะอ่ะเพื่อสำหรับใครที่โพสต์ขายของด้วยโดยการกดเข้ามาที่ในเว็บไซต์ เอช เอ็ม Dollar หรือจะเอาลิงก์เว็บไซต์อันนี้ไว้ให้ในส่วนใต้คอมเมนต์หรือว่าในส่วนแคปชั่นก็สามารถที่จะกดเข้ามาเพื่อใช้งานและทำการตามกันได้เลย และพอเราได้เข้ามากันได้แล้วในตัวเว็บไซต์เขาก็จะมีได้ลงชื่อแล้วก็สมัครสมาชิกสำหรับใครที่อาจจะไม่มีสมาชิกสามารถที่จะกดสมัครกันไปก่อนได้ที่ตรงด้านล่างนี้ โดยการกดเข้ามาสมัครกันแล้วที่หน้าต่างการสมัครเขาก็จะเป็นแบบนี้เพื่อให้เราสามารถที่จะสมัครโดยการกรอกหัวข้อแล้วก็ข้อมูล ตามที่เขาได้กำหนดกันเอาไว้เพื่อทำการสมัครสมาชิกกันแบบง่ายๆหรือใครที่อยากสมัครง่ายขึ้นเป็นกว่านี้อีกก็สามารถที่จะสมัครผ่านบัญชี Google Gmail ที่ตรงด้านนี้กันได้เลยเนาะสำหรับใครที่มีบัญชี Google หรือใครที่จะสมัครเสร็จกันไปแล้วหรือว่ามีบัญชีกันอยู่แล้วก็ให้ย้อนกลับมา แล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้งานกันไปได้เลยที่อยู่ตรงด้านนี้ อ่ะและก็ทีนี้เราก็จะได้เข้ามาที่ตัวของเว็บไซต์ เว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นแบบนี้ โดยมีหัวข้อแล้วก็หมวดหมู่บริการให้กับเราได้มาเลือกใช้งาน มียอดเงินที่อยู่ตรงด้านบนนี้ด้วยให้กับเราได้มาสั่งซื้อและทำการในจุดต่างๆตรงด้านนี้กันได้ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาใช้งานในตัวเว็บไซต์เป็นครั้งแรก ไม่มียอดเงินหรือว่ายอดเงินหมดกันไปแล้ว ก็ให้เราได้กดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันไปก่อนใต้ตรงที่คำว่าเติมเงิน อ่าโดยการเราได้กดเข้ามาครั้งแรกที่หน้าต่างการเติมเงินหน้าต่างเขาก็จะเป็นแบบนี้ โดยให้เราสามารถที่จะกดเข้ามาเพื่อทำการเติมเงินกันไปได้แบบง่ายๆแล้วก็จะสามารถที่จะเลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้ด้วยหากว่ากดคลิกเข้าไปที่คำว่าช่องทาง เขาก็ได้มีช่องทางขึ้นมาเป็นแบบนี้สี่ช่องทางกันเลยในการเติมเงินให้กับเราได้เลือกเพื่อจะทำการเติมเงิน อย่างสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าจะเป็น True Money Wallet Cryptocurrency และ Perfect Money ก็ถ้าว่าเราสะดวกเรารู้จากช่องทางไหนในสี่ช่องทางนี้ ก็เลือกกันไปแล้วทำการเติมเงินกันไปได้ไปไปง่ายตามที่ต้องการกันได้เลยเนาะ หรือถ้าว่าเรามียอดเงินกันอยู่แล้วหรือว่าเติมเงินกันไปเสร็จแล้ว ก็ให้ได้สามารถที่จะกดย้อนกลับมาที่ตัวหน้าต่างแรก เพื่อที่จะมาใช้งานและทำการในส่วนต่างๆตรงนี้กันได้เลย อย่างในวันนี้เราก็ต้องการจะทำการเพิ่มในส่วนของยอดแชร์ในตัวโพสต์ของ Facebook ของเราเรากดคลิกเข้าไปที่ตัวแพลตฟอร์ม Facebook แล้วก็มาเลือกที่ตัวหมวดหมู่กันเลย ว่าต้องการจะทำการเพิ่มอะไร เพิ่มยอดแชร์จะอยู่ตรงนี้เราก็กดคลิกเข้าไปพอเลือกกันได้แล้วในตัวที่หมวดหมู่แบบนี้เราก็เลือกกันต่อที่ตรงบริการ บริการก็จะขึ้นมาเป็นประมาณนี้หรือก็คือราคาเนาะเราต้องการที่จะเลือกอันไหนก็เลือกกันได้เลยเดี๋ยวเราจะขอเลือกเป็นอันนี้เลยเห็นเขียนว่าถูกสุดๆเลยเนาะก็กดจีเข้าไปพอเลือกกันได้แล้วที่ตัวหมวดหมู่แล้วก็บริการแบบนี้แต่นี้ให้ย้อนกลับมาที่ตัวของตัวโพสต์ Facebook ของตัวเองเพื่อทำการคัดลอกลิงก์นะก็กดมาเลยที่ตรงด้านนี้แล้วก็จะขึ้นมาแบบนี้ก็คัดลอกลิงก์เลย และพอได้ลิงก์ของตัวโพสต์ Facebook กันได้แล้วแบบนี้ทีนี้ให้ย้อนกลับมา แล้วก็ลิงก์ของตัวโพสต์ของ Facebook เรามาวางพอได้วางลิงก์ของตัวโพสต์ Facebook กันแล้วทีนี้ให้ใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่ม อ่ะก็ใส่กันไปเลยเนาะ อ่ะแล้วพอได้ใส่ทางนี้เราก็จำนวนได้แล้วทีนี้ให้กดสองศูนย์ที่ตรงด้านล่างกันไปได้เลย อ่าแล้วก็พอได้สั่งซื้อกันได้แล้วในคำสั่งซื้อเขาก็จะมีระบบขึ้นมาเป็นการแจ้งบอกแบบนี้ และแถมในคำสั่งซื้อเราก็สามารถที่จะให้เช็คดูรายละเอียดของตัวออเดอร์กันได้ด้วยหากว่ากดเข้ามาที่ตรงด้านล่างดีที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อไม่ใช่ด้านล่างเนาะที่ตรงหัวข้อด้านนี้โดยหน้าต่างของประวัติการสั่งซื้อเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้กันเลย ให้กับเราได้เข้ามาเพื่อที่จะเช็คดูรายละเอียดของตัวออเดอร์กันได้แบบง่ายๆว่าออเดอร์อยู่ในระหว่างไหนเกิดมีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงไหมแล้วสำหรับใครที่เข้ามาเช็คดูแล้วตัวออเดอร์มีการยกเลิกหรือว่ามีปัญหาขัดข้อง ก็สามารถที่ให้กดเข้ามาที่หัวข้อด้านนี้กันไปก่อนได้ที่คำว่าตัวโดยหน้าต่างตรงนั้นนี้เขาจะเป็นหน้าต่างให้กับเราได้เอาไว้ในการแจ้งหรือให้ได้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินหากว่าเราเกิดมีปัญหาและขัดข้องอะไรยังไงแบบไหน เพียงแค่เข้ามาที่ตรงด้านนี้แล้วก็ไปทำการพิมพ์หัวข้อหรือข้อความเพียงทีนี้ง่ายก็จะเป็นการให้ได้แจ้งหรือว่าให้ได้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้แล้วเนาะและสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาใช้งานในตัวเว็บไซต์เป็นครั้งแรกเออไม่ใช่ครั้งแรกเนาะอาจจะเข้ามาใช้งานกันแล้วแล้วก็สั่งซื้อกันไปแล้วแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาหรือว่าขัดข้องอะไรยังไง แล้วก็สามารถที่จะลองย้อนกลับมาดูที่ส่งตัวโพสต์กันเลยก็ได้นะว่ายอดแชร์ได้ขึ้นมาบ้างไหมหรือว่าจะเป็นยังไงเผื่อใครที่สั่งซื้อกันไปแล้วไม่ได้มีปัญหาขัดข้องเนาะอ่ะของเราก็จะมีโพสต์นี้เนาะยอดแชร์จะอยู่ที่สิบห้าแล้วก็ลองที่หน้าจอดูกันเลย อ่าเหมือนยอดแชร์ได้ยังไม่ขึ้นมาทันทีแบบนี้เราก็อย่าเพิ่งรีบร้อนหรือว่าตกใจกันไปเนาะเพราะว่าในบางทีสั่งซื้อกันไปแล้วยอดเขาอาจทยอยขึ้นมาหรือในบางครั้งก็สั่งซื้อกันไปแล้วยอดเขาเธอขึ้นมาสักจำนวนหนึ่งที่เหลือขึ้นมาสมทบเราก็จะคอยดูหรือว่าคอยเช็คกันไปก่อนได้เนาะในระหว่างนี้แต่พูดไม่ต้องไปใจร้อนแต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาหรือไม่ให้คุณผู้ชมต้องรอนานอาจจะตัดภาพไปให้ตอนที่ยอดมันขึ้นเยอะแล้วเราก็สึกเลยก็แล้วกัน อ่ะแล้วเราก็กลับกันมาจากเมื่อกี้กันเลยเนาะที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วนั่งรอสักครู่ ตอนนี้ยอดแชร์ในตัวโพสต์ของ Facebook ของเราเขาได้เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้ว แล้วก็ไปที่ขั้นตอนในการทำก็แจ้งง่ายสั้นๆประมาณแบบนี้กันเลยด้วยหากว่าใครที่ได้เข้ามาชมกันแล้วสนใจอยากที่จะเข้ามาทดลองใช้งานโดยยังไม่ทันได้เข้ามา ก็สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ของตัวเว็บไซต์ที่ได้ทิ้งไว้ให้ เพื่อเข้ามาใช้งานและทำการตามกันไปได้แบบง่ายๆหรือใครที่เข้ามาใช้งานทำการตามกันไปแล้ว สนใจจะใช้งานหัวข้ออื่นเพิ่มเติมยังไง ก็สามารถที่จะเลือกหรือว่าใช้งานทำตามกันได้แบบนี้เลยเนาะในตัวของเว็บไซต์ อ่ะก็ไม่มีอะไรมากเลยเนาะสำหรับในการใช้งานเว็บไซต์หรือการเพิ่มยอดแชร์ หากใครที่สนใจก็ลองเข้ามาดูเลยอย่างที่ว่าไปเมื่อกี้ หรือเข้ามาดูกันแล้วทำตามกันแล้วและรับชมคลิปจนถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้ไม่มีมากแล้ว ก็ขอจบคลิปกันไว้แต่เพียงเท่านี้ใครที่ดูจนถึงตอนนี้ก็สำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณนะ